ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เอกบูรพานะครับก็มีวัตถุมงคลนะครับเป็นพระเนื้อผง รายการย่อยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยวัตถุมงคลพระเนื้อผงในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ สำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับ โดยพระเครื่องนะครับ แต่ละรายการในวันนี้นะครับ ก็ยังเป็นพระเครื่องหลักสิบหลักร้อยเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับผมก็ถือโอกาสนะครับนำมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ โดยองค์แรกนี้นะครับก็จะเป็น รูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นเหรียญ พระผงนะครับครบรอบ 76 ปีนะครับ ปี 2530 นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับเสี่ยปอประตูน้ำนะครับได้จัดสร้างถวายหลวงพ่อเกษมนะครับ พระเครื่องรุ่นนี้นะครับก็มีการ จัดสร้างแล้วก็มีการทำลายบล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในพระเครื่องชุดนี้นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นรูปหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีมวลสารต่างๆนะครับ เขียนว่าอายุ 76 ปีแบบนี้นะครับ นี่นะครับใบหน้าแววตาปั๊มออกมาคมชัดนะครับ นี่นะครับข้างล่างเขียนว่าหลวงพ่อเกษมนะครับเขมโกนะครับ แล้วก็จะเป็นปศ 2530 นะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับก็เป็นอักขระยันต์นะครับ เขียนว่าลาภผลพูนทวีนะครับ สำนักสุสานไตรลักษณ์นะครับ แล้วก็ลาภผลพูนทวีจังหวัดลำปางแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นยันนโมพุทธายะนะครับ หรือยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ นี่นะครับ โดยพระผงรุ่นนี้นะครับก็จะมีการต่อโค้ดนะครับ เอาไว้ที่ด้านข้างขององค์พระนะครับ นี่นะครับมีการตอกโค้ดเอาไว้นะครับ นี่นะครับ โดยถ้าตามประวัติข้อมูลนะครับ เสี่ยปอประตูน้ำนะครับ ที่ขออนุญาตจะสร้าง พระผงชุดนี้ถวายนะครับ ก็มีการกำชับนะครับ ในการจะสร้างพระครั้งนั้นนะครับ ก็คือได้ครบตามจำนวนแล้วนะครับ ก็มีการทำลายบล็อกทันทีนะครับ เพื่อกันการทำพระเสริมนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ราคาการเช่าหานะครับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็ยังเป็นพระหลักร้อยกลางๆนะครับ ในสภาพสวยๆนะครับ ก็อาจจะขึ้นไป หลักร้อยปลายๆนะครับ แต่องค์นี้นะครับก็มีรอยกระเทาะบินนะครับ ขององค์พระนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ หย่อนสวยนะครับ แต่ก็สามารถใช้พุทธคุณได้นะครับ นี่นะครับจะเห็นมวลสารต่างๆนะครับ ในองค์พระนะครับ นี่นะครับเป็นมวลสารแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระหลักร้อยที่สามารถใช้พุทธคุณได้นะครับ นี่นะครับ เป็นพระไม่แพงนะครับ นี่นะครับ ค่าความนิยมก็ยังไม่สูงนะครับ ก็เลยทำให้พระเครื่อง เหล่านี้นะครับ ก็ไม่ได้มีมูลค่าที่แพงมากนะครับ เราสามารถใช้พระเครื่องแบบนี้นะครับ ใช้พุทธคุณได้นะครับ นี่นะครับ องค์แรกผ่านไปนะครับ ส่วนองค์ที่สองนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็น พระเนื้อผงเหมือนกันนะครับ จะเขียนว่าครูบาเกษมเขมโกนะครับ นี่นะครับเป็น รูปไข่ขนาดเล็กนะครับ โดยพระผงชุดนี้นะครับก็เป็นพระผงนะครับสร้างที่ระลึกนะครับ ในวาระนะครับสร้างอุโบสถวัดป่าลวกจังหวัดลำปางปี 2536 นะครับ โดยหลวงพ่อ เกษมนะครับก็อธิษฐานจิตปลุกเสกในพระผงชุดนี้นะครับ นี่นะครับเป็นการขอจัดสร้างนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ ในวาระสร้าง อุโบสถวัดป่าลวกนะครับก็เลยมีการขออนุญาต จัดสร้างนะครับเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็เขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับ นี่นะครับเขียนว่ารุ่นสร้าง อุโบสถนะครับ วัดป่าลวกนะครับจังหวัดลำปางนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ เป็นเลข36นะครับอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ อย่างพระรายการนี้นะครับก็ยังเป็นพระรายการย่อยๆนะครับผมซื้อมาประมาณ องค์ละ 40-50 บาทนะครับในพระผงชุดนี้นะครับ นี่นะครับ ราคาการเช่าหาก็ไม่แพงนะครับไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับเป็นพระ พิธีแจกนะครับเป็นทำมาเพื่อแจก ให้เป็นที่ระลึกนะครับในวาระการสร้าง อุโบสถนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์นี้ก็เป็นพระเนื้อผงรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อเกษม รุ่น เป็นทรงหยดน้ำนะครับรุ่นอาสาสมัครคุมประพฤติ กระทรวงยุติธรรมจังหวัดลำปางปี 2534 นะครับ ด้านหน้านะครับก็เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะครับรูปทรงหยดน้ำแบบนี้นะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นหนูนะครับ และเขียนว่าหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ด้านหลังนะครับก็เป็น ตัวอักษรย่อนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรุ่นอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมนะครับ33นะครับ นี่นะครับ ได้จัดสร้างนะครับในปี 2536 นะครับ โดยพระผงชุดนี้นะครับก็เป็นการขออนุญาตจัดสร้างนะครับแล้วก็ สร้างเพื่อแจกนะครับเป็นแจกเป็นที่ระลึกนะครับของ อาสาสมัครนะครับคุมประพฤตินะครับนี่นะครับก็แจกเป็นที่ระลึกเป็นขวัญกำลังใจนะครับนี่นะครับให้ ติดตัวนะครับแบบนี้นะครับเป็นพระที่ หน่วยงานราชการต่างๆนะครับได้ขออนุญาตจัดสร้างนะครับ นี่นะครับก็ไม่ได้ออกทางวัดโดยตรงนะครับเป็นการขออนุญาตจัดสร้างแล้วก็ให้หลวงพ่อเกษมนะครับอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับแล้วก็นำมาแจกจ่ายนะครับให้แก่พนักงานนะครับ ที่ทำงาน ในกระทรวงนั้นๆนะครับ นี่นะครับก็เป็นพระไม่แพงนะครับอันนี้ก็ได้มาประมาณ40 บาทนะครับองค์หนึ่ง องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้นะครับก็จะเป็น พระผงนะครับ เนื้อขมิ้นนะครับ ผสมขมิ้นนะครับนี่ครับรุ่น60พรรษา มหามงคลสุสานไตรลักษณ์ ปี 2536 นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องของพระผงชุดนี้นะครับ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับนี่นะครับ เป็นรูปเหมือนนะครับ ผสมขมิ้นนะครับ ด้านหลังเขียนว่า 60 ปีกรมประชาสัมพันธ์นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนี่นะครับ พระผงรุ่นนี้นะครับก็เป็นเหมือนกับคล้ายๆรุ่นนี้นะครับสองรุ่นนี้นะครับ คือเป็นการขอจัดสร้างของหน่วยงานราชการนะครับ ใน มีการขออนุญาตจัดสร้างนะครับ แล้วก็นำไปให้หลวงพ่อเกษม เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ แล้วก็นำมาแจกจ่ายนะครับ ให้กับ พนักงานที่ทำงานอยู่ในกระทรวง ทบวงต่างๆนะครับ ของหน่วยงานราชการนั้นๆนะครับ อันนี้นะครับ ตรงพระนะครับก็มีความสวยงามนะครับ แต่องค์นี้ก็มีแตกไปนะครับ ด้านบนก็จะเป็น รูปใบโพธิ์นะครับ แล้วก็เป็นรูปเหมือนนะครับ นี่นะครับของพ่อเกษมนะครับ มีความคมชัดสวยงามนะครับ เนื้อผงก็จะเป็นเนื้อผงผสมขมิ้นนะครับ นี่นะครับ แกะรายละเอียดออกมาก็ ถือว่าสวยงามนะครับ แต่ มูลค่าการเช่าหานะครับ ก็ไม่มีนะครับ เป็นพระ สร้างมาเพื่อแจกนะครับ นี่นะครับ เขียนว่า 60 ปีนะครับ กรมประชาสัมพันธ์นะครับนี่นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ นี่นะครับก็ นำพระรายการย่อยๆนะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบนะครับ แล้วก็ลองหาเช่าบูชากันในพระเครื่องรายการย่อยๆ แบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับที่ผมได้ทำการเช่าบูชามานะครับ เนื่องจากเป็นพระที่ แท้นะครับ แล้วก็ มีมวลสารที่เข้มขลังนะครับ ส่วนตัวผมเองนะผมก็จะเก็บเอาไว้นะครับ ใน วาระโอกาสที่วัดแถวบ้านนะครับ ถ้ามีการจัดสร้างพระเนื้อผงนะครับ เพื่อแจกนะครับ ผมก็จะนำพระผงชุดรายการย่อยๆ แบบนี้นะครับ ไปร่วมทำมวลสารนะครับ มอบให้เป็นมวลสารในการทำพระเครื่องรุ่นใหม่ ๆ ต่อไปนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นพระ ที่ดีนะครับ แล้วก็ราคาการเช่าหาไม่แพงนะครับ เราสามารถเจอพระเครื่องแบบนี้นะครับ ตามกอง ขายพระนะครับที่เป็นพระเหมาพระกองนะครับ เราสามารถจะเจอพระรายการย่อยๆแบบนี้นะครับ ในราคาเบาๆได้นะครับ ซึ่งพระรายการเหล่านี้นะครับ เราก็สามารถให้ บุตรหลานนะครับ หรือ คนรู้จักนะครับ ได้ใช้พุทธคุณกันได้นะครับ สามารถมอบให้เป็นของขวัญนะครับ แล้วก็ให้ติดตัวไว้บูชานะครับ ในราคาหลักร้อยนะครับ นี่นะครับ หลักสิบหลักร้อยเท่านั้นนะครับ เป็นพระที่ไม่แพงนะครับ ดีกว่าเราไป ให้เป็นพระเก๊นะครับที่มีเจตนาไม่ดีนะครับเป็นพระถอดพิมพ์ต่างๆนะครับเป็นพระที่ ยอดนิยมมีราคาสูงแต่ว่าเป็นพระเก๊นะครับแบบนั้น มอบให้ไปนะครับหรือเราเองนำไปใช้นะครับก็คงจะไม่เกิดพุทธคุณแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าเป็นพระรายการย่อยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับราคาอาจจะเป็นหลักสิบหลักร้อยนะครับเป็นพระที่ไม่แพงนะครับแต่ก็เป็นพระแท้นะครับที่มีมวลสารแล้วก็ผ่านพิธีปลุกเสกนะครับเราสามารถอาราธนานะครับใช้พุทธคุณกับพระเครื่องรายการย่อยๆแบบนี้กันได้นะครับ นี่นะครับถ้าให้ บุตรหลานนะครับห้อย อาราธนาพระเครื่องแบบนี้นะครับ เผื่อบุตรหลานนะครับนำไปทำสูญหายนะครับแบบนี้เราก็ยังไม่เสียดายนะครับเนื่องจากมูลค่าก็อาจจะไม่สูงนะครับหรืออาจจะมีร่วงหล่นแตกอะไรเงี้ยครับเราก็ อาจจะไม่เสียดายเท่าไหร่นักนะครับเนื่องจากมูลค่าการเช่าหาก็ยังไม่มีนะครับแต่ถ้าเรา ให้อาราธนาพระเครื่องที่มีราคาแล้วนะครับแพงๆนะครับ อันนั้นก็ถ้าแตก หรือบิ่นขึ้นมานะครับก็ทำให้มูลค่าการเช่าหานะครับ ราคาอาจจะลดหย่อนลงไปนะครับแล้วก็ มาใช้พระเครื่องรายการย่อยๆแบบนี้แทนนะครับในการอาราธนาติดตัวใช้พุทธคุณนะครับ นี่นะครับก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ รับชมนะครับเป็นพระเครื่องรายการย่อยๆนะครับของหลวงพ่อเกษมนะครับเนื้อผงนะครับแบบนี้เป็นพระแท้หลักร้อยนะครับที่ พี่ๆนะครับสามารถพบเจอได้ตามสนามพระเครื่องต่างๆนะครับในราคาเบาๆนะครับสามารถเช่าหาบูชา หรือ อาราธนาติดตัวกันได้นะครับในพระเครื่องชุดนี้ ในวันนี้นะครับเอกบูรพานะครับก็ขอฝาก พี่ๆไว้เพียงเท่านี้นะครับในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ